อาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ประสบความสำเร็จในการปรับปรุงข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่ มีชื่อว่าข้าวพระองค์ขาว ซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อสู้กับปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ
ดรภาวัฒน์ วิจารัตน์ อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์การเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร เปิดตัวผลการวิจัยการปรับปรุงพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าข้าวพระองค์ขาว ซึ่งเป็นข้าวเจ้าพันธุ์แท้ที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์ข้าวระหว่างข้าวพันธุ์หอมสุโขทัยสี่ ซึ่งใช้เป็นพันธุ์แม่ กับพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของกรมการข้าวที่ใช้เป็นพันธุ์พ่อ จนได้ข้าวที่มีข้าวเจ้าสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถสู้กับปัญหาภาวะโลกร้อน โดยทุกหนึ่งองศาเซลเซียสที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลทำให้ปริมาณผลผลิตข้าวต่อไร่ลดลงประมาณร้อยละสิบ แต่ข้าวที่ปรับปรุงสายพันธุ์ได้สามารถให้ผลผลิตค่อนข้างสูง เฉลี่ยที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ สูงกว่าข้าวพันธุ์พ่อแม่ เมื่อนำมาหุงข้าวก็จะคล้ายกับข้าวปทุมธานีหนึ่ง รับประทานง่ายเหมือนข้าวหอมทั่วไป ซึ่งดรภาวัฒน์บอกว่าเขาเองก็เป็นลูกชาวนา เลยมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนการทำนา เพราะว่าสภาวะโลกร้อนจะส่งผลให้ต้นข้าวเสียหาย ทำให้ได้ข้าวเปลือกลดลง ประกอบกับต้นทุนการทำนาทุกขั้นตอนในปัจจุบันเพิ่มสูงขึ้น จึงเริ่มต้นจากการปรับปรุงพันธุ์ข้าว ซึ่งถือเป็นต้นทุนหลักของชาวนา และในอนาคตจะทำการต่อยอดทดลองปรับปรุงสายพันธุ์ข้าวอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ